มาจนได้นะ free spin 3ตัวนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู feature ใน free spin กันเลยเพื่อนๆนะว่าจะเด็ดหรือเปล่านะกับเกมนี้นะ โอเคฮะค้อนมา2อันนะ ตอนนี้ก็ได้คูณ2แล้วนะเพื่อนๆนะ มาลุ้นกันต่อฮะ3รอบ free spin นะจะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่าฮะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะ ในเส้นทาง YouTube นะ หมูมาเพียบเลยฮะเพื่อนๆมาเป็นแถวเลยฮะ เท่าไหร่เอ่ยตานี้เพื่อน เอาให้ทุกช่องไปเลยแล้วกัน เท่าไหร่เนี่ยเพื่อน มา เท่าไหร่เอ่ย150ไปอีก200แล้วนะ250 350แล้วเพื่อน อีกตัวหนึ่งเท่าไหร่ฮะ คูณ2เพื่อน1,270เพื่อน ไปฮะเราไปกันต่อยังไม่ยอมนะ เดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่นะ ไปกันต่อฮะยังไม่ยอมนะ ค้อนมา2อันนะ ได้เริ่มนะ แต่มาลุ้นไปด้วยกันนะ รอบนี้เราจะได้ไปเท่าไหร่นะ ขอแบบหนักๆแล้วกันนะฮะสำหรับรอบนี้ สนใจเล่นเกมนะติดต่อ LINE แอดเสียเพชรได้เลยนะฮะโดยตรงนะฮะ ตาม LINE แอดที่ทิ้งไว้ให้ หัวมุมซ้ายนะ มาเปล่ามาเพิ่มเปล่าท่านผู้ชม มาดิ ขอเต็มเต็มได้หรือเปล่า แบบนั้นแหละ สวยฮะ มาดิ มาไหม ยอดนะเพื่อน ขยายใหญ่ด้วยนะ มา อีกไหม ไม่มานะ เท่าไหร่เอ่ย ตัวใหญ่นี้เท่าไหร่นะเพื่อน1,100นะ คูณ2นะ โอ้โหนี่เราวินไป 4,350 แล้วเพื่อนนะ โอ้โห เป็นที่น่าพอใจนะวันนี้สำหรับเกม Piggy Bank Farm นะ